CIA Sports เรื่องเล่าสนุกฟังสบาย ฟังเพลิน ผ่อนคลายทุกโมเมนต์ สวัสดีค่ะ Community Shield จากเกมการกุศลสู่ศักดิ์ศรีเปิดฤดูกาลเมื่อแชมป์ชนแชมป์ศึก Community Shield ที่ไม่ได้มีแค่ถ้วย แต่มีทั้งประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณแห่งการกุศล วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ FA Community Shield การแข่งขันที่เหมือนเป็นสัญญาณเปิดฤดูกาลฟุตบอลอังกฤษเลยนะคะ เอาแชมป์พรีเมียร์ลีกมาเจอกับแชมป์ FA ครับ
ใช่ครับ เป็นธรรมเนียมที่ทำกันมานานมากแล้วนะ
แต่จุดเริ่มต้นจริง ๆ เนี่ย น่าสนใจนะคะ ได้ยินว่ามันไม่ได้เริ่มจาก FA เองเหรอคะ
อ่าใช่ครับ คือก่อนที่ FA จะเข้ามาจัดอย่างเป็นทางการเนี่ย มันมีถ้วยมาก่อน ชื่อว่า Sheriff of London Charity Shield
อ๋อ ชื่อดูขลังมากเลยค่ะ
ครับผม เริ่มตั้งแต่ปี 1898 นู่นเลยนะ ตอนนั้นเขาแข่งกันระหว่างทีมอาชีพเก่งๆ กับทีมสมัครเล่นที่เก่งที่สุด แบบว่าคัดมาเจอกัน
โห นานมากเลยนะคะ แล้ว FA เข้ามาตอนไหนคะ
การเจอกันของแชมป์ลีกสูงสุดกับแชมป์ FA คัพไปเลย
ก็คือแชมป์ชนแชมป์ของจริงเลย
ใช่ครับ มันก็ดูเข้มข้นขึ้น น่าสนใจขึ้น แต่หัวใจสำคัญที่ยังเก็บไว้นะ คือเรื่องการกุศล
อ๋อ ยังเน้นการกุศลอยู่
ครับ รายได้จากการแข่งเนี่ย เขาไม่ได้เก็บไว้เองนะ แต่จะกระจายไปให้สโมสรต่างๆ ที่แข่งใน FA คัพเอาไปทำกิจกรรมการกุศลในพื้นที่ของตัวเองต่อ
โห เป็นแนวคิดที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ คือใช้ฟุตบอลช่วยสังคมจริง
ใช่ครับผม แต่ทีนี้ชื่อ Charity Shield เนี่ย มันก็ใช้มานานมากจนถึงปี 2002
ๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็น FA Community Shield แบบปัจจุบันนี้ มีเหตุผลอะไรพิเศษไหมคะ
ก็มีประเด็นเรื่องกฎหมายนิดหน่อยครับ แล้วก็เรื่องภาพลักษณ์ด้วย เพื่อให้ชื่อมันสะท้อนความหมายของการคืนสู่ชุมชนได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ป้องกันความสับสนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ถึงชื่อจะเปลี่ยนไป เจตนารมณ์เดิมก็ยังอยู่เนาะ
แน่นอนครับ เรื่องการสนับสนุนชุมชนนี่คือแกนหลักมาตลอด แต่ถ้าพูดถึงความสำคัญในสนาม อันนี้ต้องยอมรับว่ามันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนพอสมควรเลย
เปลี่ยนไปเยอะไหมคะ ต่างกันยังไงบ้างคะ
สมัยก่อนหนูเลยนะ Charity Shield นี่ถือเป็นถ้วยที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีสูงมากนะ เกมการแข่งขันนี่คือจริงจังดุเดือดเลยล่ะ
ดุเดือดขนาดไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
โอ้ มีหลายเกมเลยครับ อย่างปี 1974 เนี่ย เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับลีดส์ยูไนเต็ดนี่จำได้เลยว่าเดือดมาก
ลิเวอร์พูลกับลีดส์สองทีมใหญ่นี่นา
ใช่ครับ เกมนั้นบิลลี่เบรมเนอร์ของลีดส์กับเควินคีเกนของลิเวอร์พูลโดนไล่ออกทั้งคู่เลยนะ
โห มีไล่ออกด้วย แสดงว่าใส่กันเต็มที่จริง
เต็มที่เลยครับ ไม่มีใครยอมใคร มันแสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับถ้วยนี้มากจริง ๆ แล้วก็มีกฎที่น่าสนใจด้วยนะ คือถ้าเกมจบลงด้วยผลเสมอ
ๆ ไม่ยิงจุดโทษเหรอคะ
ไม่ครับ สมัยก่อนนู้นเขาให้ครองแชมป์ร่วมกันไปเลย
อ้าวเหรอคะ แปลกดี
ครับ มันสะท้อนยุคสมัยที่ให้ความสำคัญกับน้ำใจนักกีฬามากกว่าผลแพ้ชนะแบบเด็ดขาดนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นยุคที่โรแมนติกดีนะคะ แล้วปัจจุบันล่ะคะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ คือพอมีพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ามาเนี่ยสองรายการนี้มันใหญ่มาก ทั้งเงินรางวัลทั้งเกียรติยศ มันดึงดูดความสนใจไปหมด
ก็จริงนะคะ สองถ้วยนั้นสำคัญสุด
ใช่ครับ มันก็เลยทำให้สถานะของ Community Shield เนี่ยถูกมองลดลงไป กลายเป็นเหมือนเกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการมากขึ้น
ๆ อุ่นเครื่องแบบมีถ้วยรางวัลอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ หลาย ๆ ทีมก็ใช้เวทีนี้ในการทดลองเทคนิคใหม่ ๆ ลองผู้เล่นดาวรุ่ง หรือคนที่เพิ่งย้ายมา ให้ได้ปรับตัวได้สัมผัสเกมใหญ่ก่อนเปิดฤดูกาลจริง
ก็คือไม่ได้เน้นผลแพ้ชนะเท่าสมัยก่อน
ก็ไม่ถึงกับไม่เน้นนะครับ แต่คงไม่ได้ทุ่มสุดตัวเท่ากับเกมลีกหรือเกมยุโรปที่สำคัญกว่านะครับ
อืม เข้าใจได้ค่ะ แต่ถึงความเข้มข้นอาจจะลดลงไปบ้าง สถิติต่างๆ ของรายการนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ มีเรื่องน่าจดจำเยอะแยะเลย
อย่างทีมที่ได้แชมป์บ่อยสุดนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าไป 21 สมัยเลยนะ เยอะสุดแล้ว
โห เยอะมาก แล้วมีทีมไหนตามมาบ้างคะ
ก็มีอาร์เซนอลครับ 17 สมัย แล้วก็ลิเวอร์พูล 16 สมัย สูสีกันมาเลย
แล้วมีเกร็ดสนุกๆ อย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อย่างปี 1967 นี่ มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น ผู้รักษาประตูของสเปอร์สแพทเจนนิงส์นะครับ
ผู้รักษาประตูเหรอคะ ทำไมคะ
เขาเตะเปิดเกมจากหน้าประตูตัวเองเลยนะ แต่บอลมันลอยโด่ง ข้ามหัวอเล็กซ์สเตปนี่ ผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าประตูไปเลย
โห ผู้รักษาประตูยิงเข้าสุดยอดจริง
ใช่ครับ เกมนั้นจบ 3-3 ครองแชมป์ร่วมกันไปตามกฎสมัยนั้นเลย
ๆ เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ แล้วแมตช์ที่ยิงกันเยอะ ๆ สุดๆล่ะคะ มีไหม
มีครับ แต่ต้องย้อนไปไกลมาก ปี 1911 นู่นเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับสวินเดนทาวน์
สกอร์เป็นยังไงคะ
แมนยูชนะไป 8-4 ครับ
8-4 โห รวมกัน 12 ลูกเยอะมาก
ใช่ครับ ยิงกันกระจายเลย แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าทึ่งเหมือนกัน คือทีม Brighton and Hove Albion
ไบรตันเหรอคะ ทีมนี้เขาเคยได้แชมป์ด้วยเหรอ
เคยครับ ปี 1910 คว้าแชมป์ Charity Shield ไปครอง ทั้งที่ทีมไม่เคยได้แชมป์ลีกสูงสุดหรือ FA Cup มาก่อนเลยนะ
อ้าว เป็นไปได้ยังไงคะ
อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดกติกาตอนนั้นนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจริง ก็เป็นสีสันของรายการนี้ไป
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงคู่ชิงปีล่าสุดกันบ้างดีกว่าคริสตัลพาลาสเจอกับลิเวอร์พูล
ครับผม
ถือเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ ที่ 2 ทีมนี้เจอกันใน Community Shield
ใช่ครับ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันในรายการนี้มาก่อน
ถ้าดูสถิติการเจอกันในรายการอื่นๆลิเวอร์พูลดูจะข่มอยู่นิด ๆ นะคะ
ก็อาจจะใช่ครับ สถิติเก่าๆลิเวอร์พูลชนะ 37 เสมอ 14 แพ้ 15 จาก 66 ครั้งที่เจอกันทั้งหมด แล้วถ้าดูเฉพาะ 15 ครั้งหลังสุดนี่ลิเวอร์พูลชนะไปถึง 11 ครั้งเลยนะ
โห สถิติดูดีมาก แต่ก็นั่นแหละค่ะ สถิติเก่าจะเอามาวัดผลในเกมแบบนี้ได้แค่ไหน โดยเฉพาะเมื่อเป็นการเจอกันครั้งแรกในถ้วยนี้เลย
ถูกต้องครับ ปัจจัยมันต่างออกไปนะ
แถมทั้งสองทีมก็เพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาด้วยลิเวอร์พูลก็มีอาร์เนอ สล็อต พาเลสก็มีโอลิเวอร์ กลาสเนอร์
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก พาเลสเนี่ยแรงจูงใจน่าจะสูงปรี๊ดเลย เพราะนี่คือการเข้าชิงครั้งแรกของสโมสรในรายการนี้เลยนะ หลังจากเพิ่งได้แชมป์ FA คัพครั้งแรกมาหมาด
ก็คงอยากสร้างประวัติศาสตร์ต่อเนื่องเลยสิคะ
ๆแน่นอนครับ ส่วนลิเวอร์พูลเองก็คงอยากจะประเดิมยุคใหม่ของผู้จัดการทีมคนใหม่ ด้วยถ้วยรางวัล เพื่อสร้างความมั่นใจตั้งแต่ต้นฤดูกาล
เป็นเกมที่น่าดูมากเลยค่ะ ว่าแท็กติกของใครจะเหนือกว่ากัน
ครับ น่าติดตามครับว่ากลาสเนอร์กับสล็อตใครจะเริ่มต้นได้ดีกว่ากันในเกมนี้
ค่ะ ก็น่าติดตามจริง ๆ นะคะสำหรับท่านผู้ฟังล่ะคะ ทันดู Community Shield ยุคไหนกันบ้าง แล้วมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ คิดว่ามันเป็นแค่แมตช์อุ่นเครื่องเตรียมทีม ก่อนเปิดซีซั่น หรือว่าชอบแบบสมัยก่อนที่ใส่กันเดือดเดือดแดงเดือดกันไปเลย มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CIA Sport ของเราด้วยค่ะ หรือถ้าคุณผู้ฟังมีเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาที่น่าสนใจ อยากให้เรานำมาเล่าสู่กันฟัง หรืออยากจะสร้างสรรค์เรื่องอะไรขึ้นมา ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ พวกเรายินดีจัดให้ทุกชนิดกีฬาเลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ